กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2568 ไม่มี 5 ข้อนี้ได้เงินเข้าบัญชี 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม กลุ่มเปราะบางวันที่ 31 ตุลาคมครับสำหรับใครที่ไม่มี 5 ข้อนี้คุณรับเงินไปเลยสูงสุด 3,000 บาท เงินนี้โอนเป็นเงินสดด้วยนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณเลยมาดูกันว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางในกลุ่มคุณหรือเปล่าครับ สำหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ยจะประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษผู้ที่มีบัตรประจำตัวความพิการนะครับ หากว่าคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยพิมพ์บอกมาหน่อยครับคุณอยู่ในกลุ่มไหนคุณมีเด็กอยู่ในบ้านหรือเปล่า คุณมีผู้สูงอายุในบ้านหรือเปล่าหรือคุณเป็นผู้สูงอายุ คุณมีผู้ที่มีบัตรประจำตัวความพิการหรือกลุ่มอื่นอยู่ในบ้านหรือเปล่าพิมพ์บอกกันหน่อยครับ เพราะว่ากลุ่มในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีอยู่กลุ่มเดียวนะครับที่จะได้ แต่ก็อยากจะทราบทุกท่านก่อนว่ามีใครบ้างครับจะได้นำเสนอเนื้อหาที่ตรงกับกลุ่มของคุณมากยิ่งขึ้นครับโอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่1ครับ คุณเนี่ยจะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตรงนี้เนี่ยกรณีที่หากคุณไม่มั่นใจครับว่าคุณเนี่ย จะได้ตอนตรงนี้หรือเปล่าข้อแรกก็คือ คนที่ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า12เดือนภายใน3ปีเนี่ยหรือ36เดือน ก็คือถ้าหากว่าไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ตรงนี้ ถ้าหากว่าคุณไม่มีข้อนี้คุณถึงจะได้คุณต้องเป็นคนที่มีผู้ประกันตนมาตรา33นั่นเองนะครับตรงนี้ ผมว่าอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือ การที่คุณเนี่ย เป็นผู้ประกันตนมาตรา33นั่นแหละทำให้คุณได้แต่หากว่า อย่างที่บอกในคลิปนี้นะครับในข้อนี้เนี่ย ถ้าหากว่าคุณไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33คุณก็จะไม่ได้เงินดังนั้นต้องไม่มีข้อนี้ ถึงจะได้เงินครับแล้วคุณต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ที่จ่ายเงินสมทบครับอย่างน้อยเนี่ย12เดือนภายในระยะเวลา3ปีหรือ36เดือนด้วยถึงจะได้นะครับ นะอันนี้คือข้อที่1ครับถ้าว่าคุณไม่มีข้อนี้คือคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา33จ่ายเงินสมทบใน12เดือนภายใน3ปีเนี่ยก็จะได้รับเงินแน่นอนครับ และ ข้อที่2นะครับหากคุณ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา39นะครับก็คือคุณมีข้อนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เงินเหมือนกัน หรือว่าคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา39แต่จ่ายเงินสมทบไม่นะคือจ่ายเงินสมทบยังไม่ถึง12เดือน ก็จะไม่ได้คุณต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ที่จ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า12เดือนภายใน3ปีหรือ36เดือนครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่า หากว่าไม่ใช่แบบนี้แล้วก็ ปัญหาจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ย คุณจะต้อง ในข้อนี้เนี่ยต้องไม่มีครับก็คือต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่จ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายใน 3 ปีครับ คือในตลอดระยะเวลานะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยคือคุณจะต้องจ่ายเงินสมทบให้น้อยให้ครบทั้ง 12 เดือน ไม่น้อยกว่า 12 เดือนนั่นเอง ดังนั้นครับถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายๆครับข้อ2เนี่ยคุณก็ต้องไม่มี คือคุณจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นั่นเองครับหากคุณมีข้อนี้ ก็คือไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะไม่ได้เงินนะครับ โดยข้อ 1 กับข้อ2เนี่ยมีข้อใดข้อหนึ่งถือว่าผ่านคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จ่ายเงินสมทบมา 12 เดือนภายใน 3 ปีก็ผ่านหรือคุณจะเป็นผู้ประกันตนมาตราเมื่อกี้ 33 นะข้อ 1 33 ผู้อื่นคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายใน 3 ปีก็จะได้เหมือนกัน แต่หากว่าคุณเนี่ย มีข้อ 1 กับข้อ 2 ครับ คือไม่เป็นใน 2 ตรงนี้เลยก็จะไม่ได้เงิน เขาจะให้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และก็ 39 เท่านั้นครับสำหรับเงินในส่วนของโครงการนี้นะ อันนี้คุณต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน เพราะระบบเขาออกแบบแบบนี้สำหรับเงินในตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของข้อที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อเนื่องกันเลยในส่วนต่อไปก็คือข้อ ที่ 3 นะครับ โอเคเราไปต่อเลยครับก็คือในส่วนต่อไปข้อที่ 3 ครับ กลุ่มเปราะบางในคลิปนี้เนี่ยที่จะได้เงินก็คือกลุ่มเด็กนั่นเอง ดังนั้นครับหากคุณมีบุตร ต่อให้คุณมีบุตรก็จริงนะครับแต่บุตรของคุณเนี่ย อายุนะครับเกิน 6 ปีไปแล้วนะ บุตรคุณเนี่ยอายุเกิน 6 ปีเป็นที่เรียบร้อยครับ คุณจะไม่ได้เช่นบุตรคุณ 6 ปี 1 วัน 6 ปี 1 เดือน 6 ปี 2 เดือน 7 ขวบ 8 ปี 9 ปี 10 ปี 11 ปีไล่ไปเรื่อยๆมากกว่านั้นขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้จะไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าถือว่าเกินเกณฑ์อายุแล้วนะครับ หรือว่าถ้าหากคุณไม่มีบุตรก็จะไม่ได้เพราะว่ากลุ่มเปราะบางในคลิปนี้คือกลุ่มเปราะบางที่เป็นบุตร และบุตรที่จะได้เนี่ยคือบุตรตั้งแต่แรกเกิดครับตั้งแต่วันแรกลืมตาดูโลกเลย จนถึงอายุ 6 ปีเต็มนะครับถ้าอยู่ในกรอบของเวลานี้เนี่ยลืมตาดูโลกตั้งแต่เพิ่งเกิดจนถึง 6 ปี คุณอยู่ในกรอบเวลานี้แบบชัวร์ 100% เนี่ย ตรงนี้สบายใจได้เลยครับ คุณผ่านแน่นอน นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะให้สำหรับคนที่ มีบุตรอายุ ตั้งแต่ แรกเกิดนะครับจนถึงอายุ 6 ปีนั่นเอง โอเคนะครับนี่ก็คือในส่วนของข้อที่ 3 คุณต้องไม่มีข้อนี้พูดง่ายๆถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีบุตรแต่บุตรอายุคุณเกิน 6 ปี หรือคุณไม่มีบุตร ถ้าคุณมีใน 2 ตรงนี้ ก็จะไม่ได้เงิน คุณจะต้องเป็นคนที่มีบุตรอายุระหว่างแรกเกิดนะครับจนถึง 6 ปี นะ ต้องมีบุตรเท่านั้นนะครับ เพราะหากไม่มีบุตรก็จะไม่ได้นั้นต้องไม่มีข้อนี้ถึงจะได้รับเงินครับโอเคนี่ก็คือข้อที่3ครับ ต่อไปเราไปต่อเนื่องกันครับในส่วนของข้อที่4ครับ ข้อที่4เนี่ย คุณไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร หรือไม่เคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรมาก่อนเลยนะครับไม่รู้ว่ามันมีเงินโครงการนี้ด้วยเหรอนะครับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ย คุณเพิ่งจะรู้ตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรครับถ้าคุณเพิ่งจะรู้ก็ไม่ได้สายเกินไปเพราะว่า ยังมีโอกาสที่จะลงทะเบียนนะครับ ดังนั้นหากคุณรู้แล้วครับว่าคุณเนี่ยไม่ผ่านการลงทะเบียน รับเงินสงเคราะห์บุตร หรือคุณไม่เคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรมาก่อน ในส่วนของกรณีนี้นะครับ หากคุณไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร หรือไม่เคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรคุณจะไม่ได้เงินแสดงว่าคุณมีข้อนี้คุณต้องไม่มีข้อนี้ครับก็คือกล่าวคือง่ายๆคือคุณจะต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร ก็คือต้องเคยไปลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร นะให้เรียบร้อยแล้วพอลงทะเบียนแล้วเนี่ยเอกสารทุกอย่างที่คุณส่งไปเนี่ย รัฐตรวจแล้วถูกต้องหมด คุณได้สิทธิ์แน่นอน นะต้องเป็นเช่นนี้นะครับ นั้นต้องไปลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรและผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรให้เรียบร้อย หากคุณไม่มั่นใจครับว่าเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยคุณเคยลงทะเบียนแล้วหรือยังนะครับสามารถลงทะเบียนได้ โดยพิมพ์บอกมาครับว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนะ พิมพ์บอกมาว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้กับคุณนะครับแล้วคุณก็กดไปดูคลิปนั้นแล้วไปลงทะเบียนนะครับให้ทันก่อนที่จะถึงวันที่31 ตุลาแนะนำว่า ทำให้เร็วๆนะครับก่อนจะถึงวันเว้นไว้สัก ยิ่งเร็วได้ยิ่งดีเผื่อไว้ นะครับจะได้ไม่พลาดนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของบัญชี ที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐถ้าคุณรีบให้บัญชีไปเร็วเนี่ย มันจะได้เงินเร็ว นะครับกรณีที่คุณผ่านทุกอย่างเลยนะ นี่ก็คือในส่วนของ ข้อนี้นะครับก็คือในส่วนของข้อที่4ครับหากคุณไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร คุณจะไม่ได้นะครับหรือว่าคุณเนี่ยไม่เคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรก็จะไม่ได้เงินนี้จะให้เฉพาะคนที่เคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรและผ่านเงินสงเคราะห์บุตรเท่านั้นนะครับ ดังนั้นต้องไม่มีข้อนี้ถึงจะได้เงินครับนี่ข้อที่4ครับ ต่อไปข้อที่5ครับบัญชีธนาคารนะครับที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ย ตอนไปลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนั่นแหละคุณจะต้องให้บัญชีกับทางภาครัฐครับ บัญชีเหล่านั้นเนี่ยคุณดันปิดใช้งานไป จำได้ไหมบัญชีคุณปิดใช้งานไปหรือเปล่าถ้าว่าบัญชีเหล่านั้นครับคุณมีการปิดใช้งานบัญชีไป ปัญหาเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนครับเพราะเมื่อบัญชีปิดแล้วเงินก็จะไม่สามารถโอนเงินเข้าให้คุณได้ รัฐก็จะไม่สามารถโอนเงินเข้าให้คุณได้ครับดังนั้นเนี่ย เรื่องตรงนี้คุณจะต้องดูแล อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด โดยให้คุณไปเช็คครับบัญชีที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐ ในโครงการรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ย คุณให้บัญชีธนาคารอะไรไว้เป็นธนาคารอะไร ธนาคารนั้นเนี่ยคุณลองโอนเงินเข้าไปดูครับถ้ามันโอนแล้วโอนเงินเข้าได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับคุณสามารถได้เงินจากทางภาครัฐได้แน่นอน แต่หากว่าพอโอนแล้วเนี่ย มันโอนมีปัญหาโอนไม่เข้าหรือโอนแล้วติดโอนแล้วไม่ขึ้นชื่อ แบบนี้มีปัญหาแน่นอนครับคุณจะต้องทำการแก้ไขบัญชีก่อนถึงวันโอนเงิน โดยคุณต้องไปที่ธนาคารนะครับให้ธนาคารเนี่ยเปิดบัญชีคุณทำให้กลับมาเป็นปกติ หรือถ้าแก้ไม่ได้เลยแนะนำว่าให้เอาบัญชีธนาคารใหม่ไปแจ้งกับทางภาครัฐ ที่ที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนั่นแหละ นะผมอธิบายไว้ในคลิปลงทะเบียนแล้วนะครับลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร คุณดูในคลิปนั้นนะครับแล้วก็ ไปดูตามสถานที่นั้นแล้วก็ไปทำการแก้ไขครับส่งบัญชีใหม่ แจ้งบัญชีใหม่กับทางภาครัฐครับว่าเปลี่ยนบัญชีนะให้รัฐโอนเข้ามาในบัญชีใหม่ แทนนั่นเอง เมื่อคุณได้ทำขั้นตอนตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ บัญชีคุณก็จะกลับมาเปิดใช้งานตามปกติครับดังนั้นเนี่ยหากคุณมีข้อนี้บัญชีปิดใช้งานคุณจะไม่ได้เงินนั้นต้องไม่มีข้อนี้ครับคือบัญชีต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อที่รัฐเนี่ย จะได้โอนเงินเข้าให้กับคุณได้ครับนี่ก็คือในส่วนของข้อนี้นะ ก็คือข้อที่ 5 ครับ โอเคเราไปต่อเนื่องกันเลยครับในส่วนต่อไปก็คือข้อที่ นะครับ ตรงนี้มันครบ 5 ข้อแล้วนี่นะครับครบ 5 ข้อแล้วก็คือทั้งหมด 5 ข้อนี้นะครับต้องไม่มี 5 ข้อนี้นะครับ นะหมดแล้วโอเคพูดเพลินไปหน่อย นะครับโอเคครับก็ 5 ข้อนี้หากคุณไม่มีครับก็รับเงินไปเลยครับสูงสุด 3,000 บาท มาดูรายละเอียดโครงการอีกครั้งครับผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ย สำหรับหลักเกณฑ์ครับต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ทำงานกับนายจ้างและก็ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จะเป็นมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ได้ทั้งคู่นะครับ จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนหรือ 3 ปีนั่นเอง และในการจ่ายเงินสมทบอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลมีประโยชน์มากสำหรับผู้ประกันตนตรงนี้นะครับ และในโครงการนี้ก็เลยจัดทำนะครับสำหรับ คนที่เป็นผู้ประกันตนแสดงว่าจะทำโดยนะครับประกันสังคมนะครับ โดยจะต้องมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับไม่ใช่เป็นบุตรบุญธรรมนะที่ยกให้เป็นบุตรธรรมของคนอื่นนะครับเท่านั้นถึงจะได้นะ แต่ละผู้ปกครองครับก็สามารถจริงๆได้800นะตอนนี้ได้ 1,000 บาทครับบุตร1คนได้ 1,000 บาท แต่ต้องมีบุตรตั้งแต่เกิดจนถึงอายุไม่เกิน6ปีนะครับ หากบุตรคุณเนี่ยเกิน6ปี จะไม่ได้นะครับบุตรจะต้องไม่เกิน6ปี นะครับถึงจะได้ นะแล้วสามารถได้ก็คือสูงสุดเนี่ย3คน เงินจะทำการโอนครับในวันศุกร์ที่31ตุลาคมนี้นะครับ31ตุลาคม ก็จะทำการโอนให้คุณเข้าในบัญชีที่คุณได้ไว้กับทางภาครัฐเลย โดยโอนตามจำนวนบุตรที่คุณมีเลยครับอย่างเช่นคุณมีบุตร1คนเนี่ยคุณจะได้ 1,000 บาท นะ มีบุตร1คนได้ 1,000 บาทบุตร2คนได้ 2,000 บาทบุตร3คนได้ 3,000 บาท บุตรในที่นี้ก็คือ ต้องเป็นบุตรที่อยู่ในต้องเป็นแรกเกิด จนถึงอายุ6ปีนะครับหากเกิน6ปีเนี่ยจะตัดออกไปไม่ได้แล้วนะครับจะได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีหากคุณมีบุตรแรกเกิดจนถึง6ปี1คนได้ 1,000 แรกเกิดจนถึง6ปี2คนได้ 2,000 แรกเกิดจนถึง6ปี3คนได้ 3,000 บาทนั่นเอง นี่คือแม็กซิมัมสูงสุดนะครับโอเคแล้วนี่คือบอกเลยว่าทุกท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้คุณกำลังได้รับฟังข่าวจริง ข่าวในช่องผมที่นำมาฝากโครงการต่างๆที่มาพูดกันเนี่ยเป็นเรื่องจริงทุกโครงการนะครับนั้นเนี่ย คุณเชื่อถือได้แล้วมันมีจริงๆรัฐเปิดลงทะเบียนอยู่สามารถไปลงทะเบียนได้หากคุณต้องการจะลงทะเบียนอย่าลืมครับพิมพ์บอกว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรมาผมจะส่งวิธีการไปให้สำหรับในคลิปนี้ถ้าคุณต้องการรู้ตรงส่วนไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้